กราบสบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงนำแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุกูสุคน ทุกท่านอยู่ว่าประเทศนอกหรือว่า อยู่ประเทศไทยก็ดีพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณล่วงหน้าผู้ที่ติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มมาโดยตลอดให้กำลังใจแม่ แม่น้องแก้มบุ๋มมาพี่น้องเอ้ย ว้าวตำซ้ายตำขวาพี่น้องเฮาก็บ่ฮู้จัก จักสิเว้าแบบใด กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวกับเมื่อบ้านพ่อใหญ่จอยแม่ใหญ่จื้นเบิดพี่น้องเอ้ย แต่แม่น้องแก้มบุ๋มนี่แหละอยู่เฮือน ลงคลิปซ่าสวยหรือว่าตอบคอมเมนต์ซ่าไปหรือว่า เฮาก็อ่านหนังสือบ่ค่อยเป็นเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะเสียใจอย่างเดียวนี่แหละอ่านหนังสือบ่เป็น อืมแซ่บมาก กินนำกันเด้อป้าลุง ตอนนี้ก็ เป็นกลางคืนเหรอป้าลุงเลย แม่น้องแก้มบุ๋มไต่ไพ่นั่งกินข้าวคนเดียวเลย บ่ฮู้ว่าสิไปหาหยังหาเห็ดก็บ่ได้ จักสิไปหาหยัง ตำบักหุ่งเหิมได้นี่ มากินนำกันเด้อ ข้าวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย แซ่บกินผู้เดียว มันกินหลายคนแห่ก็แซ่บ อืม อืมแซ่บหลายพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อป้าลุงเอ้ย อืม กินข้าวแลงนำแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อ อืมแซ่บหลายแซ่บหลาย อันนี้คือกระปูคายเด้อพี่น้อง กระปูคาย กินนำกันเด้อป้าลุง มันจะโตบักใหญ่เลยป้าลุงเอ้ย อืม ตอนนี้มันก็เริ่มมันแล้วแหละป้าลุงเอ้ย เริ่มมันแล้ว แซ่บ อืม กระปูคายลาบ ลาบดิบแล้วเราก็มาขัวพี่น้องก็แซ่บคือกันแม่น้องแก้มบุ๋มเคยกิน กินคนเดียวลูกสาวก็บ่อยู่ เมื่อเขาโรงเรียนพวกพี่น้อง แม่น้องแก้มบุ๋มก็ซ้ำผีบ้าอยู่ว่ะ แม่น้องแก้มบุ๋มก็ แบบว่าตำซาตำครัวพี่น้องจักสิเฮ็ดแนวใด ปรับให้ไหลให้เลี่ยนก็เว้ายังแบบค้างๆคาๆจักแม่น้องแก้มบุ๋มเว้าแบบนี้ตลอด กินคนเดียวก็อารมณ์ดีเด้อพี่น้องเด้อ นั่ง แซ่บหลายป้าลุงแซ่บหลาย ข้าวยามแลง ตอนนี้ก็ ค่ำแล้ว ใต้ไผ่แหละป้าลุงเอ้ย มันมัน อืม กระปูค่ายเริ่มมันแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มสิเบิดพ้นแล้วแหละ มากินนำกันนะป้าลุง น้องแก้มบุ๋มก็มักกินนะพี่น้องเอ้ยกะปู กะปูคาย แต่บ้านแม่น้องแก้มบุ๋มฮ้องกะปูคาย อืม มันอยู่นำฮูกะมันเข้าฮูกะเลิกเลิก ยามหนาวมันสิมียามหนาวแล้วมันออกมาพี่น้อง เขาเจ้าไปหาเยื่องเอา เอิกมันเฮาสิกินเอิกกะปูพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง อืมมันมัน แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย กินคนเดียวก็แซ่บ อืม อืมแซ่บปะลุงเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มก็คาแต่กินบ่ได้เว้าหยัง กะปูคาย ป้าน้ำมันมีแต่น้ำมันไว้ต้อยพี่น้อง อืม กินข้าวนำกันเด้อจ้า ยามแลงๆจ้า ผัวแม่น้องแก้มบุ๋มน่ะเป็นคนอายกล้องเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นอาย เพิ่นคนขี้ร้ายเพิ่นอายพี่น้อง แม่นว่าแม่น้องแก้มบุ๋มกินข้าวจะได้ก็กินผู้เดียวเพราะว่าผัวน่ะอายกล้อง แต่แม่น้องแก้มบุ๋มมันบ่ได้อายพี่น้อง แบบธรรมดาพี่น้องเอ้ย กินคนเดียวพี่น้องเอ้ย อืม กินคนเดียวก็แซ่บคือเก่าเลยเนาะ อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย กินคนเดียวก็บ่สนเลย เฮาก็แซ่บคือเก่า พี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพาควร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มด้วยพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากส้มต่อไป ขอบคุณหลายๆที่ติดตามเราที่ให้กำลังใจแม่น้องแก้มบุ๋มมาโดยตลอด สบายดี